ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราพบกับมังงะเสี่ยวเยี่ยนเทพยุทธภพกันนะครับ ตอนที่ สามร้อยสอง ศาลาดาราร่วงหล่น พื้นที่ภาคกลางเมืองทางใต้ถึงแล้ว เทือกเขาเถียนซาน ศาลาดาราร่วงหล่นอยู่ที่นั่นไงล่ะ เทือกเขาเถียนซาน ไหนล่ะภูเขาเหล่าเหยา ท่านนอนมากเกินไปจนสับสนละมั้ง หนูน้อย ท่านลุงจะไปโกหกเจ้าได้ยังไง ที่ข้าพูดมานั่นเรื่องจริงทั้งนั้นล่ะ ว้าว ฮึ เจ้ายังได้อีกนะว่าบ้าน เจ้าจำเจ้ายังจำได้อีกเหรอว่าบ้านตั้งอยู่ที่ไหนอ่ะ ฮึ เปิด ว้าว ยินดีต้อนรับสู่ศาลาดาราร่วงหล่น ศาลา ศาลาดวง ศาลาดาราร่วงหล่นนะ ก่อตั้งขึ้นจากเศษของดาราดวงดาวที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงมีพลังของดวงดาวปกคลุมอยู่เสมอ และไม่มีการกระจัดกระจายไปทั่ว สถานที่ที่มีพลังดวงดาวสถิตอย่างแข็งแกร่ง จุดที่หนาแน่นก็เป็นดาราร่วงหล่น ให้เจ้าหนูให้เจ้าหนูเสี่ยวเยี่ยนที่บาดเจ็บเจียนตายไปรักษาที่นั่นกันเถอะ นี่นี่นี่ มันไม่ได้อยู่ทิศนั้นซะหน่อย เจ้านะพอสร้างเสร็จก็ไม่ค่อยจะกลับมาที่แห่งนี้เสียหน่อยมิใช่หรือไง ประมุขประมุขผู้นำศาลาที่ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวไม่ใช่มั้ง ตอนพิธีเปิดข้าเองก็มาด้วยไม่ใช่เหรอ ไอ้หยา พอลองดูแล้วเสี่ยวเฟินใกล้ๆแบบนี้ใบหน้าของเจ้านี่คล้ายจะปรากฏริ้วรอยขึ้นมาแล้วนะ ก็นะ ปกติมักจะนอนดึกๆตื่นสายๆอยู่แล้วนะสิ ข้านะเคยบอกกับเจ้าไปแล้วว่าเจ้ากินยาที่ข้าผสมเข้าไว้เอาไว้พูดไปเจ้าก็ไม่เคยจำ เฮ้อ เจ้าตัวน่ารำคาญ จำได้ไหมว่าใครเป็นคนก่อตั้งสำนักขึ้นมา ผลงานที่วุ่นวายต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นของเจ้า ส่วนศาลาดาราร่วงหล่นก็เป็นเจ้าโยนมาให้ข้าเฉย ตลอดเวลาสิบปี เวลาสิบปี ชีวิตก็ไม่มีตาแล้วก็ไม่ค่อยจะพบ ข้านะอยากช่วยเหลือเกื้อหนุนศาลาดาราร่วงหล่น ก็เลยต้องหาเจ้าซะวุ่นวาย ไม่แก่สิแปลก เจ้าตัวปัญหาเอ้ย คิดไม่ถึงเลยว่าผู้อาวุโสเฝินจุนจะมีเวลาลำบากแบบนี้อยู่ด้วย งำงำงำ ก็นะ ควรจะได้รับอะไรกลับคืนบ้างด้วยละเนอะ อาจารย์ ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว อืม ศาลาดาราร่วงหล่นช่วงนี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไหม ไอ้ยา ทุกอย่างปลอดภัยดีเจ้าค่ะ เอ๊ะ อาจารย์ ทำไมใบหน้าของท่านถึงมีร่องรอยขูดร้าวกับถลอกเพราะเลือดเหรอคะเหรอคะ ฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรแค่ไปสู้กับคนมานิดหน่อย สู้กับสู้กับคนมาเหรอ อาจารย์ ท่านเป็นอะไรไหมคะ หน้า หน้าของท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม เอาครีมรักษามาเร็ว ไม่สิ ต้องไปหาส่วนผสมยาต้นแบบของอาจารย์ใหญ่ อย่าทิ้งร่องรอย ร่องรอยแผลเป็นไว้เด็ดขาด อย่างน้อยลูกศิษย์ของเราก็ยังกตัญญูรู้คุณเหนือฟ้ากว่าเพื่อนสนิทที่นิสัยไม่ดีถึงหมื่นเท่าพันเท่าด้วยซ้ำ อาจารย์ ท่านนะ ต้องรักษาตัวมากกว่านี้ สำรวจพื้นที่ภาคกลาง ในต้นในฉบับนี้นะ ได้เสาะหาเหล่าปรมาจารย์ที่รูปหล่อที่สุด ซึ่งข้าได้เดิมพันไปที่ข้างตัวมากค่าขนมหนึ่งปีของข้า ถ้าเกิดท่านเป็นอะไรไป เดี๋ยวข้าจะแพ้เอานะ ไม่จะเป็นอะไรหรอก ไม่เป็นอะไรหรอกนะ เจ้าก็แค่เป็นหนึ่งในตัวเดิมพันของคนของเจ้าเท่านั้น ท่านนี่คือ นี่คืออาจารย์ลุงของเจ้าที่หายตัวไปนะ เหยาเฉินผู้นี้ อะไรนะ ท่านประมุขอีกคนเป็นตำนานของศาลาดาราร่วงหล่นอย่างอย่างนั้นเหรอ เหยาเฉิน เหยาจุนจื้อ ในที่สุดก็ได้พบ ก็ได้เห็นหน้าเขาตอนยังมีชีวิตอยู่ ชินหลวนคารวะท่านประมุขศาลาเหยา มิเป็นไรมิเป็นไร อย่าไปพูดว่ามันมีชีวิตสิ จริงๆ มันตายแล้วนะ พวกเราตอนนี้มีเรื่องใหญ่ที่ต้องจัดการ นี่คือ นี่มันศิษย์พี่เสี่ยวเยี่ยนเกิดอะไรขึ้นกับเขา เรื่องมันยาวนะ รีบไปที่ศาลาดาราร่วงหล่นก่อนค่อยว่ากัน หอดาราร่วงหล่น ยามที่เศษดวงดาวตกมาจากฟากฟ้าได้จากฟากฟ้าได้ตกลงมายังหอคอยส่วนหนึ่ง ซึ่งที่แห่งนี้จึงมีพลังดวงดาวเยอะมากที่สุด เยี่ยมไปเลย เปลวเพลิงสามพันในที่สุดก็ตอบสนองต่อพลังดวงดาวแล้ว เจ้าวางใจเถอะ เจ้าหนู เจ้าหนูเยี่ยนนะ เจ้าหนูเสี่ยวเยี่ยนนะ ต้องไม่เป็นไรแน่ๆ อืม ได้รับแบบนี้ต่อก็มีแค่ต้องรอเท่านั้น อะ เหยาเฉิน เจ้า เจ้า เป็นอะไรไป จู่ๆก็อ่อนแอลงแบบนี้ ข้าถูกดูดพลังวิญญาณไปจากหอคอย จากหอวิญญาณ หอคอยวิญญาณ ซึ่งก่อนหน้านั้นข้ายืนได้เพราะแรงเกื้อหนุน ไม่ต้องเป็นห่วงไป ข้าแค่ต้องการพักฟื้นระยะหนึ่งเท่านั้น เพื่อนข้า สิ่งเล็กๆแบบนี้ฝากไว้ในมือเจ้าด้วย ช่วยดูแลที เจ้าบ้าเอ้ย อืม พวกเจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะ ไม่เอา ข้าอยากจะดู ข้าอยากจะดู อยากจะดูแลเสี่ยวเยี่ยน อะ เสื้อผ้า ข้า ข้า ข้าขอตัวก่อนนะ เจ้าหนู หวังว่าเจ้าจะตื่นเร็วๆนะ เมืองเจียหมาเฉิน ท่านแม่ ท่านแม่ เสี่ยวเสี่ยว พูดกี่ครั้งกี่หนแล้ว ห้ามเรียกว่าท่านแม่นะ เจ้าน่ะเป็นส่วนหนึ่งของกายข้า มิใช่ลูกสาวข้าสักหน่อย เจ้าควรจะเรียกข้าว่าท่านราชินีนะ ท่านแม่ราชินี ท่านแม่ราชินี มาเล่นกับเสี่ยวเสี่ยว ยกสูงขึ้นอีก เสี่ยวเสี่ยวหิวแล้ว เสี่ยวเสี่ยวอยากกินผลไม้ กินไรเล่า เล่นไร อึก เล่นไรอีก ดึกแล้วนะ เป็นเด็กน้อยควรรีบไปนอนไวๆสิ เสี่ยวเยี่ยนเจ้าไปตายอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ปีหนึ่งแล้วเสี่ยวเยี่ยน เจ้าคิดจะนอนไปถึงเมื่อไหร่ อ่า จบแล้วนะครับ ก็ถ้าถูกใจคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ถ้าเป็นกำลังใจก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ